สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel ซีมอนกับพาเที่ยวทะเลตามปกติคือเก่าพี่น้องจ้าหนีโควิดเที่ยวทะเลพี่น้อง คลิปวิดีโอก็ย่อๆคือเก่า บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสคักพี่น้อง พอพาลูกเล่นดินทราย จักจะไปเที่ยวไสดอกพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ลงทะเลอยู่แต่บ้านหลายก็อึดอัดพี่น้อง ลูกปิดเทอมตั้ง2 อาทิตย์หาแต่หม้องพาลูกไป ซีมอน เด็กน้อยก็พูนเป็นกลุ่มเป็นก้อน คลิปวิดีโอบ้านๆสไตล์ต่างแดนพาลูกเลาะทะเลพี่น้องเอาดินทรายใส่พีแล้ว พากันเล่นดินทรายภาษา บ้านๆคือเก่าพี่น้องจ้า เสียงแม่ซีมอนก็บ่หายจักเทื่อพี่น้อง เสียงก็เอ็กโคเสียงใหญ่เสียงสูงเสียงต่ำคือเก่า <laughs> เป็นไข้หวัดพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง วันเดียวสามฤดูห้าฤดูพุ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็เห็บ จ้าก็แม่นอีหยังหลายอากาศซะเหลือเกินพี่น้องวันเดียว แดดมาฝนไปบักเห็บตกพี่น้อง เสียงเอ็กโคสักหน่อย <laughs> แต่ว่าก็หัวเราะขำขันคลายเครียดได้คือเก่า ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆแม่ซิมอนก็สิลงคลิปจากไปเที่ยวทะเลก็สิลงให้พี่น้องได้ชมรัวรัวรัวคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปก็คิดฮอดสุผู้สุคนบ่ได้ไปเบิ่งคลิปหมู่ก็ อย่าว่าแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อจะทยอยไปเบิ่งให้คือเก่าถึงจะช้าก็สิไปให้เบิ่งให้หมู่ให้พวกให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้องจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า บ๊ายบาย